ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับโอตและเบียทั้งคู่เป็นเด็กมหาลัยปีหนึ่งที่ต้องอยู่หอพักของมหาลายัยสภาพของหอพักนั้นค่อนข้างสุดโทม พราะสร้างมาพร้อมกับมหาวิทยาลัยจึงมีเรื่องลี้ลับเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่นตกเย็นหลังจากที่ทั้งคู่เข้ากิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยเสร็จสับก็กลับมายังหอพักก่อนที่จะขึ้นหอพักเบียร์ได้หยุดคุยโทรศัพท์กับแม่ที่บันไดระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้นอยู่ๆ เสียงของแม่ก็ขาดหายไปได้ยินแต่เสียงอูอีสร้างความชงงนให้เบียรเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรก่อนจะกดวางสายและเดินกลับห้องไปไม่นานแม่ของเขาก็โทรกลับมาและถามว่าตัดสายทำไมเบียอธิบายกับแม่ว่าสัญญาณไม่ดีจึงได้กดวางสายไป <t om pa> แต่แม่ของเขากลับบอกว่าได้ยินเสียงชัดเจนดีและยังได้ยินเสียงเพื่อนของเบียร์อีกด้วยเขารู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันทีเพราะระหว่างที่คุยเขายืนอยู่คนเดียวและไม่มีใครเดินผ่านตรงนั้นเลย <S <S ไอโอ๊ตมึงได้ตามกูไปแถวบันไดไหมวะก็ <c oughs> ไม่นะทำไมวะเปล่าๆปาไม่มีอะไรหรอก ขณะที่กําลังคุ่นคิดกับเหตุการณ์นั้นอยูย่ๆก็มีเสียงดังขึ้นที่ข้างหูของเขา mm hmm. mm hmm. เบียสะดุ้งตกใจพร้อมกับหันไปตามเสียงแต่ก็ไม่พบอะไรเมื่อหันมองไปทางเพื่อนก็พบว่าโอ๊ตนั้นยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ขยับไปไหน เขาได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเพียงเสียงลมเท่านั้นคงไม่มีอะไรพอตกดึกทั้งคู่ก็พากันเข้านอนหลังจากไฟดับลงภายในห้องกอมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์ของโอทที่ยังคงเปิดอยู่ไอเบีย้ยที่เขาว่าหอนี้ผีดุ มึงว่าจริงไหมวะกูก็ไม่รู้หรอกรีบนอนเถอะเบียบอกปัดไปก่อนที่จะรีบคมตานอนด้วยความที่นอนต่างที่เป็นครั้งแรกทำให้เบียนอนไม่หลับทั้งคืนคลุ่นคิดไปต่างๆนานา,นาจนกระทั่งช่วงเวลาตีสามอยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากมุมห้องที่มืดสนิท เ <c oughs> บียตกใจกลัวกับเสียงนั้นเป็นอย่างมากเขามั่นใจว่าไม่ใช่เสียงของโอ๊ตแน่ๆเพราะโอ๊ตนั้นหลับไปแล้วไอโอ๊ตไอโอ๊ตตื่นตื่นไม่ว่าจะพยายามเรียกแค่ไหนแต่โอ๊ตก็ไม่ยอมตื่นเขาจึงตัดสินใจที่จะลุกไปปลุกเพื่อนที่เตียง เขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะใช้ส่องสว่างภายในห้องแต่เมื่อแสงไฟสาดส่องไปเบื้องหน้าขาปริศนาห่อยลงมาจากพัดลมเพดานเมื่อเขาส่องไฟขึ้นไปดูก็พบว่าร่างนั้นค่อยๆหันจ้องมองมาที่เขาพร้อมกับสยยิ้มชวนคนลุกเบียร์ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว ยังไม่นอนอีกเรอด้วยความตกใจกลัวเบียจึงตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงผีหลอกผีหลอกโอทที่กำลังหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นก่อนจะรีบวิ่งไปเปิดไฟภายในห้องด้วยความตกใจเป็นอะไรของมึงวะไอ้เบียผีผีกูเจอผี ผีเผลอที่ไหนไม่เห็นมีมึงนอนละเมอใช่ไหมเนี่ยเมื่อเบียค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่เจอผีตัวนั้นแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงอะไรวะกูไม่อยู่แล้วผีหลอกผีหลอก เบียร้องตะโกนด้วยความตกใจก่อนจะวิ่งออกจากห้องไปราวกับคนเสียสติโอที่เห็นดังนั้นก็วิ่งตามออกไปด้วยความเป็นห่วงเมื่อวิ่งมาจนถึงบันไดเขาก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจภาพที่เห็นคือเบียได้พลัดตกบันไดลงไปนอนหมดสติอยู่กับพื้นชั้นล่าง โอทที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบโทรแจ้งรถฉุกเฉินในทันทีโชคยังดีที่เบียไม่ได้เป็นอะไรมากแค่หมดสติไปเท่านั้นหลายวันต่อมาด้วยความสงสัยโอทจึงได้ไปสอบถามรุ่นพี่ที่เคยเป็นสิทธิ์เก่าของที่นี่และได้คำตอบว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนการสอบเข้ามาหาลัยมีการแข่งขันสูงมาก เมื่อเข้ามาเรียนในมหาไลัยได้แล้วหลักสูตรการเรียนการสอนก็ค่อนข้างยากทำให้มีนักศึกษาเกิดความเครียดสุดท้ายก็จบชีวิตลงด้วยการแขวนคอตายในหอพักเมื่อได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเบียและโอ๊ดก็ตัดสินใจย้ายออกจากหอพักในทันทีหลังจากที่ย้ายออกมาแล้ว พวกเขาก็ยังได้ยินข่าวลือว่ามีคนพบเจอผีที่หอพักแห่งนี้อยู่ตลอดกลายเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นที่สืบต่อกันมาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องหอพักชายหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ Youtube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ